สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนผู้ติดตาม ดาว VIP พี่น้อง ดาวอเมริกาสุดดาว อันเสียงดังอยู่นี่เป็นเสียง ล่าง กระแพงเด้อพี่น้องเด้อเสียงเคียงน้ำซื่อๆดอกมันเสียงอีหยังดอกออดๆเดี๋ยวจะว่าเป็นเสียงหยังนอเสียงเคียงน้ำพี่น้อง ล่างอยู่ข้างๆนี่ล่ะว่าเป็นหยังบ่รำคาญดอกที่หลังบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ ดาว VIP ก็ได้สามรูดอยู่ดิพี่น้องมาสี่ดาวก็ได้สามรูดถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะถือว่าไปได้ผ่านได้เนาะ มื้อนี้ก็ได้สามรูด มื้อเช้าสิได้เท่าใดสิเป็นแตกว่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าสิเป็นแตกว่าจังไปเบิ่งกัน หลังจากเบิ่งหน้าปกเขาปกแล้วจังไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาปกกัน เขาปก พ่อเลย มีสีมีสันก็เนาะพี่น้องเนาะคันว่าเขาปกกับว่าเป็นตะเบิง ไปรถกับว่าเป็นตะเบิงต้องเขาปกจักหน้อยจังให้พี่น้องเบิ่งจังให้พี่น้องเห็น พอมีสีมีสันก็เป็นปกเก่าๆนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยัง ดีก็บ่เบิ่งนะพี่น้องเนาะมันมีสันจังมีสัญญาณ ว่ามาแล้วพี่น้องมานี่ไปเบิ่ง ดาว VIP นำกัน ดาว อเมริกานำกัน เด้อพี่น้องป้องไปสุขุสุคนผู้ติดตาม ดาว VIP พี่น้องดาว VIP มาแล้วยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังออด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 เสียงเครื่อง ฉีดน้ำเพิ่นล้างกระแพงพี่น้องเพิ่นสิทาสีใหม่ เรียกว่าเสียงอีหยังน้อบ่ต้องรุ่นเสียงนี่ <laughs> บ่เป็นหยังว่าแม่นเสียงเพลง เข้าไปได้ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ YouTube ให้ผ่านอยู่คันเสียงเพลงจังบ่เอา ดาว VIP มื้อ เช้านี่ก็ได้สามรูดอยู่พี่น้องเขาสามรูดก็ถือว่า ผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันมี อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าดาวได้สามรูด มื้อนี้มาจากดาวมื้อนี้มาหนึ่ง สอง สามสี่มื้อนี้มาสี่แล้วพี่น้องเด้อมื้อวานนี้มาห้าได้สาม เกินไปเกินเครื่องไปนู่นเนาะพี่น้องเนาะห้า ได้สามนี่ ลดสอง เอาพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งเขาวันที่25ก็เบิ่งวันที่24ที่ผ่านมาก่อนของดาวเนาะพี่น้อง ดาว VIP วันที่24ธันวาคม2568คู่วิ่งของ ดาว VIP บ่แม่นลาวพี่น้อง <laughs> ดาว VIP คู่วิ่งเด่นเก็ตล่องหาเขาหาพี่น้องได้8 5เก็ตขึ้นหลักร้อยพี่น้องเก็ตก็มาแต่อยู่หลักร้อย แล้วก็มาดาวอเมริกาหลุดไป แล้วมาดาวสตาร์ ดาวอเมริกาแล้วก็มาดาวสตาร์ ดาวสตาร์นี่ ดาวสตาร์ดาวโจรดาวโจร ดาวสตาร์เนาะพี่น้องดาวสตาร์ก็หลุดไป มาดาวโจร ดาวสตาร์หลุดไปพี่น้อง ได้สองหนึ่งตัวนี้ว่ามันได้สามตัวนี้ได้สองหนึ่ง ดาวโจร คู่วิ่งเด่นหนึ่ง ร่องสองเขาทั้งหนึ่งทั้งสองละพี่น้องหนึ่งสองแห่งไปอยู่ ทางหน้า เขาหนึ่งพี่น้อง เอ้า ว่ามันอันนั้นตัวนี้เขาเจาะน้ำตัวพี่น้องนี่เจาะเขาเจาะตัวนี้ เขาลงแต่ว่าเป็นเขาเจาะตัวกลับพี่น้อง14เป็น41ตัวนี้ แต่เจาะหลุดพี่น้อง เขาเจาะหลุดดาวสตาร์นี่ ดาวสตาร์มันมีเก่ามีหลุดไปพี่น้องเนาะ ดาวสตาร์หลุดไปเอาพี่น้องได้เจาะหลุดพี่น้องได้สองหนึ่งดอก ว่ามันได้หลายว่าแม่นได้สองพี่น้องเอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งของวันที่25เลยเนาะพี่น้อง เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาวันนี้15เลย เขาเจาะหลุดด้วยแห่งว่ามีแตก เอาไหม มือนี้มือแตกมือแรงมืออื่นเสานี่รอบนี้แตกพี่น้อง ดาว VIP วันที่25 ธันวาคม 2568จับคู่ สุดดาวจับคู่23 23 38 38 38 58วิ่ง วิ่ง58วิ่ง58กลม58ล่อง38ล่อง23คู่วิ่งเด่นหาล่อง8ดาวอเมริกา อเมริกา ริกา จับคู่ 9 95 90 97 วิ่ง 90 วิ่ง วิ่ง 90 กลม 90 ล่อง 95 ล่อง 97 คู่วิ่ง เด่น 9 ล่อง 0 ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ 56 57 59 วิ่ง 59 59 วิ่ง กลม59ล่อง57ล่อง56คู่วิ่ง คู่วิ่งเด่น เด่นหา เด่นหาล่องเก่า ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ จับคู่ 2 3 2 3
เลยปรับเพิ่นขนาดยิ่งต่ำอยู่
2 3 5 4 5 4 5 4 5 2วิ่ง 5 2 5 2กลม52ล่อง54ล่อง2 3คู่วิ่งเด่นหาล่อง2กลุ่ม กลุ่ม กลุ่ม 092 430 โทรมาก็ได้เด้อพี่น้องเบอร์นี้นี่ผู้ใดสิเข้าในกลุ่ม เข้าในไลน์ก็เข้ามา 30 4303 5 45 ไลน์ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้อแลง 6 ทุ่มครึ่งพี่น้องมื้อเช้าเป็นมื้อเช้าแล้วล่ะบ่แม่นมื้อแลงดอกรอบดึกพี่น้อง ดาว VIP วันที่25 ธันวาคม 2568 จับคู่ 23 38 58 วิ่ง 58 กลม 58 ร่อง 23 ร่อง 38 คู่วิ่งเด่น5ร่อง 8 ดาวอเมริกา5ไอ้95 90 97วิ่ง 90 กลม 90 ร่อง 95 ร่อง 97 คู่วิ่งเด่น9ร่อง 0 ดาวสตาร์ 56 57 59วิ่ง 59 กลม 59 ร่อง 56 ร่อง 57 คู่วิ่งเด่น5ร่อง 9 ดาวโจร 23 54 52 วิ่ง 52 กลม 52 ร่อง 23 ร่อง 5 54 คู่วิ่งเด่น5ร่อง 2เอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ ให้เฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องผู้ติดตาม เงินให้น้องท่องให้ได้พี่น้องบ่เก็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันวันที่26เด้อพี่น้องบัดนี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี